ก็ มีงานนะครับของมูลนิธิโพชฌงค์นะครับซึ่งก่อตั้งโดยท่านอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะครับก็ หรือว่า Mindfulness Conference 2025 นะครับก็ปีนี้มาในธีมของ Decoding Timeless Leader นะครับ ถอดรหัสวิถี 8 ผู้นำที่ใช่ที่อยู่ในกาลเวลา นะครับก็จัดวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนนะครับที่โรงแรม S31 สุขุมวิทนะครับงานนี้ก็เตรียมการอย่างดีนะครับก็มีท่านอาจารย์วรพัฒน์มาพูดถึงว่าTimeless Leader เนี่ยจริงๆเป็นใคร นะครับก็กระซิบนิดหนึ่งว่าเป็นบุคคลทางศาสนานะครับก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านทรงตรัสรู้ตอนนี้ท่านตรัสรู้แล้วเป็นยังไงต่อนะครับท่าน สอนยังไงสอนใครทำไมถึงสอนแล้ว สิ่งเหล่านี้ทำไมอยู่ถึงมา 2,600 กว่าปีแล้วนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องราวหนึ่งเนาะที่น่าสนใจที่ท่านอาจารย์ได้ถอดรหัสเอาไว้ให้พวกเราได้มาเรียนรู้กันนะครับเพราะว่า จากหนังสือ The Right Leader เนี่ยที่เราพูดถึงมรรคมีองค์8นะครับก็เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่สอนมาตั้ง 2,600 กว่าปีแล้วนะครับก็เรื่องเหล่านี้ก็เป็นการถอดรหัสนะครับแล้วก็ในงานจะมีเวิร์กช็อปนะครับคุยกับอาจารย์ต้อยนะครับเรื่องของความเป็นผู้นำเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีคนมาร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่ นักธุรกิจแล้วก็คนที่สนใจมากมายนะครับ ก็มาพบกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ตามนี้นะครับก็ยังทันอยู่นะบัตรเหลือน้อยละบัตรเหลือน้อยเพราะเราจัด ไม่ต้องการคนเยอะมากแต่ต้องการคนที่ใช่นะครับคนที่ใช่ที่มาอยู่ร่วมกันที่ได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นผู้นำที่ใช่ เพื่อเป็นคนที่ใช่เพื่อเป็น บุคลากรหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ใช่ในแบบ แนวทางที่เราร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับวันที่6 เมษายนขอบคุณครับ